สวัสดีครับ พี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ LDPlayer นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ในเมื่อช่องพี่เนี่ยเป็นเกมมือถืออยู่แล้ว อะไรที่มันเป็นพื้นฐานของการเล่นเกมมือถือ โดยเฉพาะถ้าจะเล่นบนคอมเนี่ย มันต้องเกี่ยวอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้โดยหลักๆนะครับ พี่จะมาโชว์ศักยภาพของ LDPlayer เก้า นะครับ ซึ่งในตอนแรกเขาก็มาขายพี่เหมือนกัน <laughs> แล้วนี้พี่ก็มาขายน้องต่อ แล้วเขามาขายอะไรบ้าง เขาบอกว่าไอ้รุ่นเก้าด้วยนะ มันเร็วขึ้น มันของใหม่มันก็ต้องเร็วขึ้นในปกติ ประสิทธิภาพสูงขึ้นก็ make sense แต่ว่า frame rate มันก็ไม่ควรตกด้วยใช่ไหม ก็คือเขาก็บอกว่ามากขึ้นด้วยอะคือ smooth ไม่กระตุก ราบรื่น และการเปิดหลายจอก็ดีขึ้นด้วย แล้วก็มีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นนะครับ ขึ้น <laughs> เหมือนน้ำมัน น้ำมันตอนนี้ลงนะ แต่มามากขึ้น มีอะไรที่ลดลงบ้าง มี กินทรัพยากรเครื่องลดลง ใช้ ซี พี ยู น้อยลง ใช้ RAM น้อยลง ก็ไปในทางบวกหมดเลย อะไรที่ควรดีขึ้นก็คือดีขึ้น อะไรที่ควรใช้น้อยลงก็ใช้น้อยลง คือพูดให้ฟังอาจจะไม่รู้หรอก พี่ว่ามันต้องทดลองให้ดู และในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย พี่อยู่กับการทดลองนี้นะครับ ระหว่างทางเพื่อไม่เกิดความน่าเบื่อนะครับ พี่ก็จะ <laughs> ลีลาโม้ไปเรื่อย ลองฟัง พูดถึงที่มาที่ไปก่อน ก็ในช่วงต้นเดือนนะครับ ทีมงาน แอล ดี เนี่ยได้ส่งตัว LDplayer เก้า รุ่นเบต้านะครับมาให้ทดลอง พี่ทดลองประมาณสัก สี่ห้า วัน ก็เกิดมาเป็นคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะเริ่มนะครับ ขอย้อนความดราม่าก่อน จริงๆแล้วพี่เล่นเกมมือถือบนคอมมานานแล้วนะครับ สมัยก่อนนู้นน่ะมันก็จะมีไม่กี่ค่าย ไม่กี่เจ้า แล้วก็ทนเล่นมาเรื่อย เรียกว่าทนเล่นดีกว่า เพราะว่ามันสู้มือถือไม่ได้เลยเมื่อก่อนนะครับ คือใจอยากจะเล่น แต่ว่ามือถือที่เมื่อก่อนใช้นะครับ มันก็เล่นไม่ได้ เพราะว่ามือถือเราก็ไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อย แต่ไม่รู้นะ ก็บางคนอาจจะเปลี่ยนกันบ่อยก็ได้ แต่ว่าพี่เนี่ยเวลาจะเปลี่ยนทีก็ สี่ห้า ปี ซึ่งตอนซื้อใหม่ๆมันก็ยังแรง แต่พอไปช่วงท้ายๆ <laughs> อายุไขมันเล่นอะไรไม่ได้เลย ก็ต้องอาศัยคอม แต่เกมเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อมือถือนะครับ การที่เอามาเล่นบนคอมเนี่ย พี่ว่ามันเป็นการเล่นผิดวิธีเหมือนกันนะ ผิดที่ผิดทาง แต่ว่าเราก็อยากจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มือถือไม่มี อย่างคีย์บอร์ด หรือจอใหญ่ หรือการเล่นหลายจอไปพร้อมกันน่ะ มือถือก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับ จะมีอยู่อย่างเดียวมั้งที่ พี ซี จะดูลำบากกว่ามือถือก็คือถ้าไปเล่นนอกบ้านน่ะ เออ มือถือก็ชนะอยู่แล้ว สะดวกสบายกว่า และหากเป็นส่วนตัวพี่เองนะครับ การที่ทำช่องเกมมือถืออย่างเงี้ย การเล่นเกมในมือถือมันไม่สะดวก การเล่นในคอมสะดวกกว่า เพราะว่าพี่จะได้ทำงานอย่างอื่นไปพร้อมกันด้วย ยิ่งในช่องมีหลายเกมด้วย ต้องเล่นหลายเกมไปพร้อมกัน ในบางกรณีพี่เล่นถึงห้าเกมในจอนะครับ แล้วก็สำหรับบางเกมเนี่ย ไม่ใช่ว่าสเปคเครื่องเราสูง มันจะลื่นได้นะครับ มันก็อยู่กับตัว Emulator จำลอง Android พวกนี้ด้วย ซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมา เกมที่ชัดที่สุดเลยก็คือ Blue Archive แล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะครับ พี่สามารถลดค่ายเนี่ยจนเหลือค่ายเดียวก็คือค่ายของ LDPlayer คือทุกเกมที่พี่เล่นน่ะเล่นใน แอล ดี เวอร์ชันก่อนได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นแต่แค่ Blue Archive แหละ พี่เลยต้องมีอีกค่ายหนึ่งอยู่ในเครื่อง ซึ่งค่ายนั้นก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับ ถามว่าค่ายไหน ค่ายเขียวครับ ออกชื่อไม่ได้ ถือว่าพาดพิง ที่ว่าดีกว่าค่ายอื่นก็คือมันไม่หลุดครับ ถ้า แอล ดี เวอร์ชันก่อนนะ ถ้าเล่น Blue Archive จะหลุด แต่ค่ายเขียวเนี่ยสำหรับเครื่องพี่คือดีสุด แต่ก็ไม่ใช่ว่าดีทั้งหมดนะครับ เล่นไปสักครึ่งชั่วโมง Blue Archive ก็จะกระตุกแล้ว น้องไปดูในไลฟ์ที่ผ่านมาก็ได้ ก็จะมีสภาพกระตุกอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ไอตัว เก้า เนี่ย ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ คือพี่สามารถเล่น Blue Archive แบบลื่นมากเลย เปิดคุณภาพของกราฟิกของเกมจนสุดเลย ก็ไม่มีปัญหาเล่นไปหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงก็แล้ว ก็ไม่เกิดปัญหาขึ้นแม้แต่น้อย เอาแค่เกมเดียว พี่รู้สึกว่าชีวิตพี่ดีขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> ยังไม่นับเกมอื่นๆนะ คือทดลองหมด เกมในช่องอ่ะพี่ทดลองทุกตัวเลย เอาเป็นว่าชนะตัวเองเวอร์ชันเก่าเรียบร้อยทุกอย่าง ซึ่งการพัฒนานี้นะครับของฟรีทุกอย่าง น้องสามารถเข้าที่เว็บ LDplayer นะครับเวอร์ชันภาษาไทยด้วย น้องสามารถโหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ แอล ดี ตัว เก้า นะครับ มันจะมีเวอร์ชันเก่าคือตัว สี่ จากที่ทดลองมานะครับเวอร์ชันเก้า ดีกว่าเวอร์ชันสี่ ทั้งหมด คือโหลด เก้า ไปลง แล้วก็โอนถ่ายเกมนะครับจาก สี่ มา เก้า ให้ได้ก่อนทั้งหมดนะครับ อย่าให้ ไอ ดี เกมไหนหาย แล้วก็พอทุกอย่างสมบูรณ์ในเวอร์ชันเก้า แล้วก็ค่อยลบเวอร์ชันสี่ ออกนะครับสำหรับคนที่ใช้ แอล ดี อยู่แล้ว หรือค่ายอื่นๆ ถ้าอยากจะเปลี่ยนใจมาใช้ค่ายเหลืองนะครับเวอร์ชันเก้า ก็ <laughs> ระวังเรื่อง ไอ ดี นิดนึงนะครับ ซึ่งที่เว็บเขาก็โฆษณาไว้นะครับ บอกว่าเวอร์ชันที่แกร่งและแรงที่สุดในประวัติ น่าจะประวัติศาสตร์ของ LDPlayer เขานะครับ ซึ่งก็จริง ซึ่งเวอร์ชั่นเก่าก็มีจุดอ่อนสำหรับบางเกม ถ้าเราไปเล่นบางเกมเราจะรู้ว่าเฮ้ย มันเล่นไม่ได้ มันเล่นแล้วหลุด มันเล่นแล้วกระตุก แต่ตัวใหม่เขาจะไม่แพ้แล้ว ซึ่งเวอร์ชันใหม่มันรองรับเกมได้มากขึ้น สนับสนุนเกมของ Android เก้า อ๋อ นี่คือที่มาของเวอร์ชันเก้า ว่าทำไมมันเปลี่ยนจากเวอร์ชันสี่ เป็น เก้า เพราะว่าอันนี้คือจุดขายเขา เพราะว่าตัว Android เวอร์ชันเก้า มาเกมหลังๆเนี่ย ตัว Emu มันรับไม่ได้ ซึ่งเขาย้ำโดยเฉพาะที่เกม Blue Archive เลยครับ ว่าอันนี้เป็นตัวทดสอบเขาเลย แล้วเขาก็ขายต่อนะครับ บอกว่าเร็วขึ้น สูงขึ้น ราบรื่นขึ้น ตอบสนองเร็วขึ้น frame rate สูงขึ้น เล่นเกมราบรื่นขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้างล่างเห็นแถบไหม LDplayer เก้า หลอดแบบเต็ม แต่ player ตัวอื่นเขาให้ครึ่งเดียวอ่ะ พี่พยายามจะคิดนะว่ามันคือ player ของเขาเองนะ <laughs> ถ้าไปเทียบกับเจ้าอื่นแล้วขนาดนี้นะ ตายแล้ว การแข่งขันแรงขนาดนี้เจ้าอื่นต้องพัฒนาสู้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว แอล ดี เขาจะไม่มีคู่แข่ง <laughs> ต่อไปนะครับ น้ำหนักเบาและทรงพลัง ลดการใช้ ซี พี ยู และหน่วยความจำเล่นเกมราบรื่นขึ้น เห็นไหมว่าเกรดเขียวชี้ที่แบบใช้น้อยมาก ซึ่งอันนี้พี่ไปลองละ มันลดสเปคของพี่ลงนะครับ ได้ สามสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกตินะ พี่สามารถเปิดได้สูงสุด สี่ จอ แต่ถ้ามันลดได้ขนาดนี้นะ มีความเป็นไปได้ว่าจะเปิด ห้า จอได้ เครื่องพี่ไม่ได้แรงนะครับ เครื่องพี่นี่เก่าละ สี่ ปีนะครับ ลองคิดว่าสเปค สี่ ปีเนี่ย มันโหไม่น่าจะเท่าไหร่หรอก ก่อนนี้ยังมีแนวคิดเลยว่าจะเปลี่ยนเครื่องเพื่อ <laughs> เล่นเกมได้ลื่นขึ้นอ่ะ ถ้า แอล ดี เข็นออกมาจากนี้นะ พี่สามารถงดโครงการเปลี่ยนเครื่องได้อีกสักปี สอง ปีอ่ะ <laughs> แล้วก็ต่อไปนะครับ Emulator ที่ได้รับความเชื่อถือจากนักพัฒนาเกมมากมายนะครับ ก็มี Nexon มีค่าย Yostar Garena Gravity Netmarble ก็เกมมือถือต่างๆ ค่ายที่ผลิตเกมมือถือต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างวิเศษมากเลยนะ พี่ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะเล่นเกมมือถือในคอมพิวเตอร์ได้ลื่นกว่าเล่นในมือถือซะอีกอะ คือสเปคของมือถือที่จะเล่นให้ลื่นนะครับ มันก็ต้องเป็นสเปคตัวแพงอะแต่คอมเนี่ยคือเราซื้อประโยชน์มาการใช้งานหลายอย่างบางทีเล่นเกม พี ซี ไง แล้วได้เกมมือถือเป็นของแถมนี่ก็ถือว่าวิเศษมากนะครับ ดูพี่จะค่อนข้างเชียร์นะครับ พี่บอกตามตรงเลยว่าพี่ใช้ แอล ดี มานานมากนะ ไม่ใช่ว่าโฆษณาขายของแบบเอ่อมั่วซั่วนะครับ พี่พูดได้เต็มปากเต็มคำ ย้อนกลับไปเมื่อปี สอง ปีก่อนก็ได้ คือพี่แนะนำเรื่องตัว Emulator ให้น้องๆเนี่ย พี่แนะนำตัว แอล ดี มาโดยตลอดนะครับ ก่อนที่เขาจะมาเป็นสปอนเซอร์ซะอีกแล้ว แอล ดี เนี่ยเขาคงเล็งเห็นมั้ง เขามาเป็นสปอนเซอร์พี่ได้ตอนช่วงต้นปีนี้นะครับ ก่อนที่พี่จะมาใช้ แอล ดี นะ พี่ใช้ค่ายฟ้าหรือน้ำเงินน่ะ ค่ายนั้นน่ะ เออ พี่ใช้ <laughs> ทรมานนะครับ <laughs> ยอมรับ เปิดสองจอนี่แบบเหงื่อตกอ่ะ เปิดจอเดียวเล่นเกม Azur Lane น่ะ ขณะไลฟ์ยังกระตุกอ่ะ <laughs> ย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อน พอมาหยิบ แอล ดี ปุ๊บชีวิตดีขึ้นเยอะ เครื่องไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ เครื่องไม่ได้เปลี่ยนมาสี่ปีนะครับ เห็นว่าการพัฒนาการของตัว Emulator เนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็เล่นสองจอเพลินๆ เห็นไหมว่าพี่เปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์ด้วย พี่เปิดตัว โอ บี เอส อัดหน้าจอด้วย คือทำงานหลายอย่าง แต่ว่าเล่น Arknights เล่น Azur Lane ไปด้วย เพลินๆ นอกจอพี่ก็แบบนั่งไขว่ห้าง จิบกาแฟ กินขนม <laughs> ดูข่าวเปิดวิทยุ <laughs> ชีวิตเรามันแบบนี้แหละ มันต้อง multi มันต้องทำอะไรหลากหลายอย่างในช่วงเวลาเดียวกัน <laughs> เกมไหนมีบอทนะ ชีวิตดีอ่ะ ก็เปิดบอทมันวนไป แล้วก็ทำอะไรอย่างอื่นไป แต่ว่าถ้าเป็นเกมไหนที่ต้องเล่นนะ อย่างสมมุติว่า Arknights เล่นมืออยู่เงี้ย โอ้โห ทำอย่างอื่นไม่ได้เลย ชีวิตต้องเพ่ง สมองต้องทำ ซึ่งช่วงนี้ก็กำลังมันอยู่กับ Crimson Solitaire เฮ้ย สักวันจะโผล่มานะ แต่ว่าขอฝึกฝีมือก่อน ติดงอมแงมมันเองสนุกโคตรๆ เล่นมาสามวัน ตอนนี้พี่เลเวลเกือบเต็มห้าสิบอะแต่ว่าฆ่าบอสได้แค่ตัวเดียวเอง มันมีบอสลับอีกสองตัวนะครับ พี่ขอจัดการบอสให้ได้ก่อน แล้วก็การจะทำไกด์ออกมา มันควรจะต้องมีประสบการณ์ระดับหนึ่งใช่ไหม มันต้องควรจะรู้ลึกกว่า อืม นั่นแหละ ดังนั้นเห็นช่วงนี้เงียบๆนะครับ แอบเล่น Crimson ครับ แล้วก็ท้ายที่สุดของคลิปนี้นะครับ อย่าเรียกว่าป้ายยาเลยนะ เรียกเอาของดีมาให้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางทีมงาน แอล ดี ด้วยนะครับ ที่เขาอะ <laughs> มาขาย <laughs> ถ้าถ้าเขาไม่เอามาขายให้พี่นะ แล้วพี่ไม่ลองนะ พี่ก็คงจะใช้เวอร์ชันสี่ ตุ่นๆต่อไป จริงๆเวอร์ชันสี่มันก็ดีแล้วนะ แต่ว่าเก้าอะดีกว่าไปสองเท่าเลย ดังนั้นสำหรับคนที่เล่นเกมในคอม แล้วอยากชีวิตดีเหมือนพี่นะครับ ไปโหลดแล้วลองใช้กันดู แล้วเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังก็ได้ หรือถ้าติดปัญหาอะไรนะครับ ไปที่ Facebook ของ LDPlayer ก็ได้ จริงๆก็มี ไลน์ ด้วย น้องสามารถสอบถามทีมงานได้ตลอดเวลานะครับ เขาบริการให้ทีมงานไทยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาสอนอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่ามันใช้งานง่ายจริงๆ พอ install ไปปุ๊บ มันก็เหมือนกับมือถือเรานี่แหละ น้องก็โหลดองโหลดแอปอะไรได้ตามปกตินะครับ แล้วไอ้ที่มันเซตมาให้เนี่ยดีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่ม เห็นไหมฮะ easy easy ของดีนะครับ ดังนั้นวันนี้พี่ก็ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าน้องๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมมือถือนะครับ โดยเฉพาะไอตัว LDPlayer เก้า เนี่ย ขอให้ชีวิตราบรื่นขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ